แล้วพี่มาทำ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว นี่น้องเล่นเกมซากุระอยู่ น้องชายชอบเล่นเกมซากุระ น้องอยากเป็นผู้หญิงน้องอยากเป็นตุ๊ด ดูค่ะ คนนี่เกมซากุระ นี่น้องแต่งตัวเองเลยนะ ดูสิ
ขออุ้มน้องแมวหน่อย
เดี๋ยวก็กดตรงนี้กดท็อกกดท็อกตรงนี้แล้วก็กดอุ้มตรงนี้
เอา
อ้าวเดี๋ยว นี่ไงอุ้มแล้วค่ะไม่เอาไปทำอะไรอ่ะ
จะเอาแมวไปอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเรานะจะให้แมวมันทำท่าตลกเอาไหม
เอาเลย เอ๊ะ ไม่ทำได้กันนะ
เมตาเรื่องวะ ทำไม่
จะทำแล้วจะทำ
นี่ไงทุกคน น้องเล่นเกมซากุระเป็นนะ
แต่
แต่น้องก็ยังไม่รู้จักดีพอ
โลคนเดียวปะนั้นเนี่ย
เฮ้ยแมวนี้กระดิ่งไปเลยวิว
เดี๋ยวเราอัดหน้าจอก่อน อัดหน้าจอเลยอัด หยุด อัดหน้า
อัดไม่ได้แบบนี้
ตูบอ้ายที่ตูบลงเลยอ้ายน่าจักอันนั้น โชว์กับมันนี่ จักเมื่อเลยก็ไม่ได้เลยท้าใจไม่รู้ไปจับอยู่นี่มัดเลยเป็นวงอยู่เลยตูบแค่ตายเนี่ย
แล้ว ไม่เอาอันนี้นะ เพิ่มเลย บอกสวัสดีครับด้วยนะครับ บอกสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ ผมมาเล่นเกมซากุระนะครับนี่ไงแมวทำท่าตลกเลย นี่ไงดูนี่ทุกคน
น้องเล่น YouTube นะครับ น้องเล่น YouTube นะทุกคน
หยุดให้ทำน้องแมวทำตลกทีสิ
โลคนเดียวนะ
<laughs> มันตลกมากเลยไม่อยากให้เลิกทำเลยมันตลกมาก
โลคนเดียวเราเอาไว้โล
หมาก็ทำได้นะรู้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูหมาไป
แล้วคนล่ะตามมาได้ไหมอ่ะ
ตามได้ตามได้เพราะที่มันไม่ไกล เดี๋ยวเราจะ ให้มันทำท่าตลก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  ตลก ตลกตลกตลก ตลก ตลกนี่ไงตลกพอไหม
ตลกมาแล้วก็อ้าวโอเค แล้วก็
ให้มันทำอยู่นั่นเลยเนาะ
ใช่
นี่น้องแต่งตัวเองเลยทุกคนเฮ้ย มองดูแล้วมันสวยมากเลยนะ เราไปไหนดีอะ
ไม่รู้อ่ะ
นั้นที่
เนี่ยค่ะทุกคนน้องเล่นเกมซากุระ
ปีดโอ้ย
ไปชนรถของเรารถมินินะฮะ เดี๋ยวเอาไปจอดเหรอ
เอาไปจอนั่นแหละ
เราจะแต่งงานหรือทำอย่างอื่นดีอะ
อ้าวแล้วคุณเมื่อกี้คุณไม่ลงมา
เราอย่าทำอะไรกับแฟนเราดีอะ
ไม่รู้สิ
แต่งงานไหมหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
มันมีห้องใต้หลังคาด้วยเดี๋ยวไม่เชื่อไปดูไป
ห้องใต้หลังคาได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเค จะเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่อ่ะทุกคนค่ะแป๊บนึงนะ นี่หาทุกคน
มันเก่งมากนะ
ถึงกับพี่ว่าบันนานเลยพวกอันนี้ เวลาเราดี เรารักใจมันว่าเก่ง
สวัสดีครับผมกำลังจะมาเล่นเกมซากุระนะครับ นี่ไง
อ่ะเดี๋ยวมันมีห้องใต้หลังคาเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมาดูนี่อ้าวพี่ปิดทำไมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดใหม่เอ้ย
มึงไม่โหมันนั่นเหมือนนั้นเลยเรามี
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน น้องๆ
มันว่าไม่เออหน่วยใต้ไม่ใช่มันเกี่ยวถ้าโลโตมันมาเลยแบบนี้มันไม่ใช่มา
นี่ไง เอ้ย
นี่ไงน้องเข้ามาในห้องใต้หลังคา
มีมันรู้จักรักโลกไม่ได้
แล้วก็จะลงไปแล้วก็สุดแล้วก็บอกให้เขาหยุดตามมา
ก็คือของมัน
เดี๋ยวมาแป๊บนึงสิกดตรงนี้นะทุกคนกดตรงนี้
โฟงทั้งสองคนนั้น
จุดตรงนี้เลย
ตามมาแล้วก็จะปิด
ปิดเลยปิด
แล้วก็ให้มันขึ้นไป
เฮ้ยมันเหมือนไอการปรากฏตัวยังไงไม่รู้นี่ไง
ว้าวมันออกไปไม่ได้เลย
อยากออกอ่ะ
ไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงเลย